เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ หนูจะเอาอะไรคะลูก นอนลง ยังไม่ถึงเลยเนี่ย มีอาจะเข้าส้วมอีกแล้ว มีอาจะเข้า
เก้าหนึ่งเต็มถัง
ไปเร็วทุกคน นายจะขับรถเหรอ มีอามองอะไรอ่ะ มองนี่เหรอ ไหนดูสิ นี่อะไรเนี่ย ที่ชาร์จในรถยนต์ มีอาจะกินไม่ได้หรอก อ้าว มันกินไม่ได้นะเนี่ยอันนี้ ลืมเอาที่ชาร์จมานะทุกคนก็เลยแวะเซเว่นเลย ซื้อที่ชาร์จในรถยนต์นะคะ ดีไซน์เล็กกระทัดรัดมั่นใจปลอดภัย หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท เดี๋ยวเราจะมาลองชาร์จในรถดูนะคะ เขาบอกรับประกันหนึ่งปีนะ นี่รับประกันหนึ่งปี แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าห้ามเสียบที่ชาร์จก่อนสตาร์ทรถนะคะ เราก็เอาที่ชาร์จเสียบกับตรงนี้นะคะ